บางครั้งเราก็ต้องการพื้นที่และมุมสงบของตัวเอง โลกภายนอกเต็มไปด้วยเสียงรบกวน แต่ในความเงียบนั้น เราได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนที่สุด สมาธิไม่ใช่การหนีทุกสิ่ง แต่มันคือการให้เวลากับตัวเอง ได้คิด ได้วางแผน ได้มองเห็นเส้นทางของอนาคตที่แท้จริง เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เริ่มจากความวุ่นวาย แต่มันเริ่มจากจุดเล็กๆ ในใจเรา ที่ถูกขัดเกลา
ไม่ต้องทำเป็นเท ไม่ต้องทำเป็นเท เอากินก็กินอยู่ในนี่แหละ ฉันกักบริเวณ 48 ชั่วโมง คนที่เถียงเมียนั่นบอกตะ บอกคนดูในช่องนั้น ว่าถ้าเถียงเมียมันต้องอยู่บนพลือ กินนอนในนี่ ขี้เยี่ยวในนี่ กินข้าวก็กินในนี่ ไม่ต้องทำเท
นุ้ยแหลงไรไม่ได้เลย
คว้าจากโคอีแตก็ยกขึ้น